นั่นคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร แบกมาแล้วคือตัวอะไร ตัวอะไรคือตัวอะไร ตัวอะไร เขาคือตัวอะไร สัตว์ประหลาด เถื่อ เล่นไปเล่นมาก็ร้อน ดูความสุขของน้องพะอึกกัน สุขไม่สุขหนุกไม่หนุกดูสิ แบกมาไหมแบกไม้มาหาฉัน มาไม่ถึงหรอก อ๋อกินเล่นใหญ่ก็กินต่อ หัวถลกปอกเปลือกเล่นแต่ไม้ ตามตัวมีแต่รอยขีดรอยข่วนอึก ตามแข้งตามขา มุ่นกอไผ่ก็เก่ง นะ นั่นน่ะ <laughs> อึกครับ อึกครับ เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ อึกครับ อึกครับ ขอเสียงหน่อย บน เสียงหน่อยครับ ทิ้งไม้มาละ <laughs> มาบ่ได้มาบ่ได้ อึกครับ ติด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 ยัง อึกครับติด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 
เอาลงไหน
นะโยกซ้ายโยกขวาโอ้โห เดี๋ยวเย็นๆ พาลงเล่นอาบน้ำ ตอนนี้อยู่ร่มก่อน กินหญ้าไปก่อน ไม่กินก็เล่นไม้ อืมเอาละเอาละเล่นสู้อีกแล้ว ทิ้งจากไม้มาเล่นสู้อีกแล้ว เออวันนี้วันพระนะครับแม่แม่ครับผม อนุโลมให้เขาอนุโลมให้เขาสักหนึ่งวัน อ่าวันพระที่ยี่สิบนะครับผมวันวันนี้วันที่ยี่สิบ กลับไปกินงานวันเกิดของแม่ติมมา ก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่าร่มร่มไม้ชายชายร่มไม้ชาย ชายแม่น้ำชีนะครับผม
เสียงอะไรคอกแคกคอกแคก โอ้เสียงลมพัดใบไม้